ดีครับอยู่ในเกม CK
ไข่โผล่แล้วไหม
Zombie ครับ ผมย้ายแอดมานานแล้วเกมนี้
อ๋อผมก็มี คนคอมเมนต์ว่าทำไมไม่อัด เกมนี้ ผมก็ตอบอย่างแรก เพื่อนคุณอาจจะบอกว่าผมตีหรือไม่ได้ชักว่าวอะไรทำนองนั้นทุยไม่ใช่ครับ
ต่อเลยนะครับ ผมขี้โกงมากนะผู้ชมดูเลยนะครับเกมนี้ครับ
ปั๊มเงิน อ้อมสีจุไม้ครับโอ้ยผู
เล่นนี่ดีกว่า
แน่จริงคุณก็ขึ้นไปยิงบนคอปเตอร์สิครับ ปิดเตียง ถอยถอยกันโตโตโต อ้อมสีจุไม้ครับโอ้ยผู เดือนหนึ่งให้เงิน100 บาท ดึงเค้กยิงไม่โดนสัก เริ่มเลยก่อน
ตาย
ตายเอเคมึงตายมึงได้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 เอาไหมตายไป ปั๊มสี่ถึงไม้ครับ
เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนปืนก่อนครับแป๊บหนึ่ง ไม่สะใจจะบอกครับ
ผมใช้เป็นกล ไม่สนใจก็บ้าแล้ว อีกคำสี่ to microphone อันต้นเอาปืนระเบิด เรียกก็วิธี โฮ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 
มันคลิปที่คนอื่นดูครับ
ชวนบทเพลงฝ่ายพบอาเบะดิไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อาเบะ
เสียงเบานะครับ เริ่มเลย
ผมเริ่มนะครับ It comes to my car for leaping. It comes for my car for leaping.
มัว
Let's go. แล้วแป้งแม่ง ตายซะตายไอ้เคย มึงยังไม่ยังอยู่เกิดสัตว์มึงเรียกไงกูยิงไอ้สัตว์เลย
สัตว์ตายตาย มึงตาย
มึงตาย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 ไอ้เค
<sighs>
ตายซะเถอะ
ตายรอบหนึ่งสักตายจะเคยิงไม่โดนเลย
คุณต้องพูดให้สุภาพครับ ตายซะเถอะ
เคตายสัตว์ควายจะเค
ยิงตอร์ปิโด
ตายมึงไม่ตายมึงเลี้ยงไม่โตแล้วมึงไม่ตายมึงก็เลี้ยงไม่โตจะไม่เลี้ยงมึงหรอก มึงตาย
โอ้ยอยู่ตำรวจโอ้สอบ
เคย คุยแล้วว่าซายิงไม่แบบหมด
ไอ้เซ เอช็อตเอาปืนกลเอชช็อตดิครับ
คุยรักษายิงให้มาเลยมึงอะไรมึงจะ
คุณเอาปืนกลเอชช็อตดิครับ หลุด
มึงตายแล้วโซลแฮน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 
เกมนี้มันชอบหลุด
โอ เค
แล้วคุณเอาปืนระเบิดมาไหมครับ
เอามาครับ
ไหนครับ
ยอดเยอะแล้วก็แล้ว ยัดเฮดช็อต
คุณเอา rocket launcher มาไหมครับ
เอามาครับ เค ยิงมั่วสัตว์
เมื่อกี้ผม กดถ่ายไม่ติดนะกดถ่ายไม่ติดก็ พูดไปนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วไปขุดอะไรยังไงมาโอเคก็วันนี้นะครับผมก็ไปอ่านคอมเมนต์ของคุณผู้ชมมาแล้วไปอ่านคอมเมนต์ของคุณผู้ชมมาแล้วว่าบอกว่าให้ไปทำอย่างงู้น
พ่อมึงตาย
เราบอกว่าพี่ทำไมไม่ไปทำอย่างนู้นเล่า
พ่อมึงตายนะครับ
จะให้ผมทำยังไง
แล้วก็
ไก่ก็ไม่มีนะ
พ่อมึงตายนะครับพ่อมึงตาย
วัวไอ้เจ้าวัวมันจะ
แค่ไม่ตาย มึงตาย
พาคนอื่นเข้ามาในบ้านเราเหรอครับ เฮ้ยนี่ยังไม่ได้พาคนอื่นมาเลยนะ โตกันหมดแล้วนี่นะ โอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะลงไป ไอ้นี่ก่อนลงไปขุดสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า อะไรนะเพชรก่อนไปตรวจสอบดูว่า
ตัดบอลแล้วครับ
รอบๆลาวาเนี่ย รอบๆลาวาเยอะ
ผมดองสัตว์สัตว์เคยกินเจ็ดแม่ไหม
ลาวานั้นมีเพชร
เจ็ดแม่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 โดนกูแล้วแหละ
ก็คือว่าหลังจากคือคิดว่า ถ้าเกิดว่า Minecraft Hardcore เนี่ยมันจบจริงๆคือถ้าเกิดตายอย่างที่บอก
มึงก็ตายไปด้วยไปสักมึงก็ตายไปด้วยเลยเค
ปล่อย save คุณผู้ชมได้รับชม
ตายไปเลย
แต่ก็
เออ
รับชมอยู่
มึงก็ไปด้วยมึงไปด้วย
ตาบาว
เออ
ก็สนุกดีครับ นะก็เห็นเขาบอกว่าเป็นผู้สร้างเกี่ยวกับเรือนะครับก็อาจจะมีเสียงแทรกอะไร
ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เพราะว่าผม แค่มันเล่นเฉยๆนะครับเล่นของจริงนะครับ จะมาอัดแอปชมดูเฉย